ครับวันนี้ลองมาดู Fortuner นะครับ 2008 remap กล่องนะฮะรถคันนี้รถเดิมๆเลยนะฮะท่อไม่ได้ทำ คันนี้แรงม้าแรงบิดขึ้นมาเยอะมากนะครับเมื่อกี้เราจูนเสร็จแล้วนะครับเพิ่งลงจาก dyno test นะครับ <coughs> dyno test ก็อยู่ด้านหลังนะฮะที่ร้านนะครับ ก็จูนเสร็จปุ๊บก็จะมีการเอาไปทดสอบบนถนนนะครับ dyno test ก็เป็นส่วนหนึ่งแค่ประเมินกราฟ แบบ เขาเรียกว่าดูความเป็นแนวโน้มนะฮะว่า มันเป็นไปได้ขนาดไหนแล้วก็ เอามาวิ่ง test จริงทีเพราะยังไงก็ต้องขับถนนนะครับ โอ้โหวิ่งดีมากนะครับ คันนี้แปลก คันนี้แรงม้าขึ้นเยอะ กว่าคันอื่นเขาผิดปกติ ซึ่งเราก็ดูแล้วมัน จูนมันเหมือนกันนะฮะคล้ายๆกัน แต่ว่าคันนี้แรงม้าขึ้นมาผิดปกติอาจจะเป็นเพราะว่าแรงม้ารันแรกผมเหยียบอาจจะเหมือนกับว่า มันเครื่องยังไม่ร้อนก็เป็นไปได้นะฮะ แรงม้ามันต่างกันเยอะนะฮะหลังจูน นะครับ แต่ก็อัตรา boost เท่าเดิมนะฮะ boost เดิมๆเลย15 ปอนด์นะฮะ ทุกอย่างไม่มีผลกระทบนะครับเราก็เช็คและเอ๊ะทำไมถ้าแรงม้ามันเยอะต้องเช็คก่อนว่า มันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่านะครับ ปกติจะอยู่เล้ง40แรงคันนี้มันขึ้นมา60นะฮะ <coughs> โอ้แรงนะคันนี้ ถือว่าแรงมากเลยนะครับ เหยียบเบาๆนะล้อฟรีเองเลยนะ <laughs> โอ้ยเร็วมากขึ้น120แป๊บเดียวอ่ะนะฮะ รถคันนี้รถเดิมๆเลยนะ จูน boost เท่าเดิมทุกอย่างแบบเหมือน standard เลยนะครับ ไม่มีผลกระทบรอบข้างแต่ขี่นี่มันแรงขึ้น มันก็เป็นไปได้หลายอย่างนะคือเครื่องยนต์ บางคันเนี่ย มันเขาเรียกว่า ค่า clearance มันลื่นนะฮะมันก็ทำให้รถเนี่ย เหมือนกับว่าพอจูนแล้วเนี่ยมันจะขึ้นมาเยอะมากนะครับ เครื่องยนต์นี่การประกอบเครื่องยนต์มีผลเยอะนะฮะอย่างเนี้ยบางตัวรถใหม่ป้ายแดงทุกคันเนี่ย มันลื่นไม่เหมือนกันนะ ผมขับเนี่ยอยู่ที่ร้านเนี่ยจะได้ขับหลายคันก็จะลองแต่ละคัน ต้องบอกเลยว่าบางคันเนี่ย ไม่เคยเหยียบ นะแล้วรถมันก็จะตื้อๆอื้อๆนะฮะรถแบบคือเหมือนไม่เคยนวดมันเลยนะฮะแต่บางคันเนี่ยเหมือนขยี้มาหน่อยตั้งแต่โรงงานเหมือนขี่แบบ แล้วก็กิโลได้รอบของมันอยู่คือเหมือนกับว่าเริ่มรวมๆนิดๆนะฮะมันกำลังแรงเลยตรงนั้นนะฮะมันเหมือนกับ ค่าความฝืดอ่ะมันน้อยนะครับมันทำให้เครื่องยนต์อ่ะมันลื่นผิดปกตินะครับ อย่างคันนี้วิ่งมา130,000นะครับ กำลังลื่นเลยหลักแสนนะฮะรถถ้าใหม่เกินไม่ลื่นนะ ต้องบอกว่ามันจะหนืดๆหน่อยนะฮะทุกอย่างมันฟิตไปหน่อยนะฮะพอเริ่มหลักแสนเนี่ยเริ่มลื่นเริ่มขี่แบบโอ้โหขี่ดีมากนะครับแล้วพอหลุดจาก300,000ก็จะเริ่มเหนื่อยแล้วเหมือนคนแก่นะฮะก็คือเริ่มล้าลงนะครับ มันจะแรงๆอะช่วงประมาณ 80,000 ถึง 100,000เนี่ยรถกำลังลื่นเลยนะครับเหมือนกับว่าลูกสูบกระบอกสูบกำลังแบบลื่นเข้าที่นะฮะ คันนี้ถือว่าแรงผมขับบนไดโน่เมื่อกี้มันโอ้โหมัน รอบมันจบเร็วแล้วแรงม้ามันขึ้นมาเยอะนะฮะ ก็เล้งนี้แหละ Fortuner 40-50 แรงนะครับคันนี้ขึ้นมากว่าเขาหน่อยนะครับ เหยียบนี่รู้เรื่องนะครับออกไฟแดง นี่ผมเหยียบธรรมดานะเนี่ยผมเหยียบเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงด้วยเนี่ย ล้อฟรีเลยเห็นไหมฮะ ออกปิวมาเลยนะครับ คือแบบว่า คือเลี้ยงกันเร่ง 20% เองนะฮะ ออกมานี่เพื่อนตามไม่ทันเลยข้างหลัง นะครับโอ้แรงใช้ได้เลยคันนี้แบบต้องบอกว่า อย่างนี้ไม่กินน้ำมันหรอกนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเหยียบแล้ว มันสปรินต์ตัวขึ้นเร็วมากคือ0 ถึง 100มันแป๊บเดียว พอเรานั่นเราก็ผ่อนแล้วนะครับ โอ้คันนี้ถูกใจเลยนะฮะตั้งแต่จูนมามีคันนี้แบบมัน รู้สึก มันแบบถูกใจแบบมันลื่นจริงๆนะฮะ Fortuner ขับดีนะ หลายๆคันจูนมาขับดีมากนะครับ แรงใช้ได้ 2.8 อ๋อ 2008 เกียร์ออโต้มันก็ ขับดีมากเลยแล้วก็ดูแล้วมันขับเดินทางไกลน่าจะไม่เหนื่อยด้วยนะครับ เพราะว่ามันเครื่องกำลังมันเยอะนะฮะ ใครสนใจก็โทรสอบถามได้นะฮะร้านเปิดถึงเกือบ สิ้นปีอะนะฮะ อาจจะหยุดวันที่31อะไรประมาณนี้นะฮะ ทำถึงวันที่30นะครับ ก็ใครสนใจจะ ซ่อมบำรุงรถเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องล้างท่อไอดี flushing เกียร์นะฮะ remap จูนกล่องให้วิ่งแบบ วิ่งแรงแซงปลอดภัยนะครับประหยัดน้ำมันก็ เข้ามาทำได้เลยนะฮะ สเต็ปนี้รถบ้านๆนี่ขับอย่างนี้เลยนี่นะติดเท้าเลยนะ รอบนี้เดินปื๊ดอย่างนี้ความเร็วเดินคู่เลยนะฮะไม่หนืดนะครับไม่หนืดขี่แล้ว คือแบบไม่หงุดหงิดนะครับแล้วก็ไม่กินน้ำมันด้วยรถที่มันอื้อๆนะมันจะกินน้ำมันนะรถที่แบบเหยียบไม่ค่อยไปนั่นนะมันจะกินน้ำมันเพราะว่ามันไม่ได้ระยะทางนะครับแต่น้ำมันมันลงไปเผาฟรีๆเลยนะฮะ อย่างเงี้ยสเต็ปเนี้ยไม่กินน้ำมันหรอกผมดูรู้เลยเพราะว่า รถมันเหยียบคันเร่งน้อยนะครับ เราทำไปหลายคันแล้วนะฮะประมาณนี้นะครับ step ประมาณนี้นะครับ สบายสบายเลยนะไม่ต้องใส่เลยเลยรถเดิมๆก็ทำได้นะฮะโทรสอบถามได้เลยนะฮะ ปีใหม่ทำรถ วิ่งกลับบ้านนะครับเอาแบบพร้อมๆดีกว่านะฮะ คือเข้ามาทำทางร้าน เดินทางไกลได้เลย remap เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ของเหลวกรองอากาศนะฮะพวกนี้ต้องทำอยู่แล้วยังไงก็ต้องทำเป็นสิ่งที่จำเป็นนะฮะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือต้องไปทำก็คือแต่ที่ร้านไม่ได้รับทำคือเช็คลมยางนะฮะก่อนจะเดินทางไกลนะฮะเช็คลมยางเป็นสิ่งสำคัญนะครับ เช็คลมยางเช็คความเสื่อมสมรรถนะของไอตัวพวกยางพวกนี้มันไปไหวหรือเปล่านะครับ เพราะว่ายางเนี่ยเดินทางไกลมันก็อันตรายนะถ้ายางไม่พร้อมไประเบิดกลางทางนะฮะ นะฮะ เช็คลมยางเปลี่ยนยางนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ flushing นะครับจูน วิ่งยาวนะครับปีใหม่นะครับ โอเคครับคันนี้จบไลฟ์นะฮะลองดูนะครับคันนี้รถเดิมๆนะครับ แจ๋วเลยคันนี้แบบสุดนะฮะเหยียบแรงมาก